ทุกๆความสัมพันธ์ที่เรามีครับไม่ว่ากับแฟนกับใครก็แล้วแต่ครับเราไม่ควรอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่ชอบตัวเองพี่คบคนคนหนึ่งที่ขี้โกหกมากเลยแล้วก็ทำให้พี่กลายเป็นคนที่ขี้ระแวงจากปกติพี่เป็นคนที่ชิลปล่อยสบายแต่ถ้าใครสักคนหนึ่งมาโกหกพี่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันระแวงว่ะนั่นแปลว่าคนคนนี้พี่ไม่สามารถกลับไปไว้ใจเขาได้แล้วแล้วถ้าพี่คบกับคนนี้ไปพี่ต้องระแวงตลอดเนี่ยตายแน่ความสัมพันธ์นี้ไปไม่รอดแน่
อืม อืม คบแฟนมาประมาณ สอง ปีครึ่ง แต่ว่าคือก่อนหน้านั้นน่ะมีเหตุการณ์ที่เหมือนเราอะไปจับได้ว่าแฟนนอกใจ ตั้งแต่มีเรื่องนะคะ คือความสัมพันธ์หนู
ครับ
toxic มาตลอด รัก ๆ เลิก ๆ มาตลอดเลย เขาก็ดีขึ้นแหละในส่วนของเขา แต่ว่าบางอย่างอะเขาก็แบบเหมือนยังมองคนอื่นอยู่เวลาอยู่กับเรา จนทำให้เรารู้สึกแบบแย่
อืม
อย่างเงี้ย แต่หนูอะเคยเปรียบเทียบตอนที่หนูเลิกกับเขาไป แล้วไปอยู่กับเพื่อน ๆ อยู่กับตัวเองอะค่ะ คือตอนที่หนูอยู่กับเขาอะ
อืม
หนูเป็นคนที่นิสัยไม่ดีมาก ๆ เป็นคนที่แบบไม่ชอบคนสวยเลยเวลาใครเดินผ่าน
อืม
อะไรเงี้ย แต่ตอนที่หนูอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเพื่อนน่ะ
อืม
กลายเป็นคนที่แบบเป็นอีกคนหนึ่งที่คือ mindset ดี ที่คือแบบชอบชมผู้หญิงด้วยกัน
อืม
แต่ด้วยความที่คนมันคิดถึงกันน่ะค่ะ มันคบกันมานานเกือบ สาม ปีอะ ก็เลยกลับมาคบกันอีกรอบหนึ่ง แต่ก็กลับกลายมาเป็นคนเดิมอีกแล้วอะ อยากได้แนวคิดที่แบบไม่อยากเปรียบเทียบกับใคร อยากมีความสุขในความสัมพันธ์น่ะค่ะ
อ่ะพี่จะพูดสองมุมนะครับมุมแรกก็คือเราทำสิ่งที่เราควบคุมได้ก่อนคืออะไรบ้างกับมุมที่สองคือเราเจอสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วอ่ะเราควรจะจัดการกับมันยังไงพี่ขอพูดในสิ่งที่เราควบคุมได้ก่อนแล้วกันเนาะณเวลานี้ครับการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามองคนอื่นตลอดเลยเขาชอบทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวเองเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเองส่ง energy ลบๆออกไปให้เขาในความสัมพันธ์นี้แล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ happy แล้วความสัมพันธ์ที่มันไม่ happy มันจะทำให้เขายิ่งมองคนอื่นหรือยิ่งอยากเข้ามาหาเราครับ
รู้ค่ะว่าแบบมันก็ไม่มีความสุขแต่คือพยายามต่อสู้กับตัวเองมาตลอดเลย
อือฮึ
ระยะช่วงเวลาที่เกิดเรื่อง
โอเค
อืม
โอเคเพราะฉะนั้นตรงที่พี่พูดเมื่อกี้ครับนี่คือสิ่งที่กิฟควบคุมได้ว่าเฮ้ยถ้ากิฟรู้สึกว่าเอ้ยเขามองคนอื่นเยอะหรือรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะสู้เขาไม่ได้กิฟทำอะไรได้บ้างให้ตัวเองแบบว่าดูดีขึ้นภูมิใจตัวเองมากขึ้นจนเขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าไปไหนหรือกลัวที่จะเสียเราไปหรือมองคนอื่นน้อยลงหรือกิฟจะต้องวางตัวแบบไหนที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยในความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ความสุขจนเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากไปคุยกับใครเพราะว่าอยู่ตรงนี้มันก็เติมเต็มหัวใจพอแล้วอันนี้คือสิ่งที่กิฟสามารถควบคุมได้แต่ว่าในสิ่งที่กิฟควบคุมไม่ได้บางทีมันคือพฤติกรรมของเขากิฟอาจจะไม่ผิดเลยเลยแต่มันเหมือนเป็นสันดานของเขาอะที่เขาอาจจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็มักจะทำพฤติกรรมแย่ๆที่กิฟรู้สึกไม่ชอบมาตลอดความที่กิฟไม่ชอบปุ๊บกิฟก็ไม่สามารถฝืนตัวเองได้แล้วกิฟก็คงต้องแสดงพฤติกรรมที่กิฟไม่ชอบตัวเองออกไปอันนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีถือว่ากิฟควบคุมไม่ได้นะกับสันดานที่เขาเป็นน่ะส่วนตัวพี่นะพี่จะรู้สึกว่าถ้าใครสักคนหนึ่งที่พี่คบด้วยแล้วเขาทำให้พี่เป็นคนที่พี่ไม่ชอบพี่เลิกยกตัวอย่างเช่นพี่คบคนคนหนึ่งที่ขี้โกหกมากเลยแล้วเขาทำให้พี่กลายเป็นคนที่ขี้ระแวงจากปกติพี่เป็นคนที่ชิลปล่อยสบายเป็นกันเองไปไหนก็เชิญเลยพี่เป็นแบบนี้แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งมาโกหกพี่ทำให้พี่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันระแวงว่ะนั่นแปลว่าคนคนนี้พี่ไม่สามารถกลับไปไว้ใจเขาได้แล้ว
อืม อืม อืม
แล้วถ้าพี่คบกับคนนี้ไปพี่ต้องระแวงตลอดเนี่ยตายแน่ความสัมพันธ์นี้ไปไม่รอดแน่นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงตัดสินใจเลิก เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้พี่รู้เลยว่าถ้าคบกับคนนี้ไปอะยังไงเราก็จัดการความระแวงตัวเองไม่ได้ เพราะเราเป็นคนที่รักตัวเอง เราจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้เรารู้สึกเป็นคนโง่ หรือเป็นคนที่ยอมให้เขามีคนอื่นนึกออกปะอืมงั้นพี่เลยเลิกกับเขาไปเลย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้กิฟมีทางสองทางให้เลือก กิฟจะเลือกทำทั้งสองอย่างพร้อมกันก็ได้ ทั้งทำในสิ่งที่กิฟควบคุมได้ หรือทำในสิ่งที่กิฟควบคุมไม่ได้ก็คือกิฟพยายามปล่อยวางมากขึ้นเออช่างแม่งจะมองอะไรใครมองไป เราคิดแค่นี้ แล้วเราก็ไปมีชีวิตความสุขของเรา มี energy บวกๆของเรา แล้วก็ไปโฟกัสจุดอื่นในชีวิตเรา ปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็กลับมาเป็นตัวเองให้มากขึ้นในเวอร์ชันที่ตัวเองชอบทำควบคู่กันไปได้นึกออกไหม
แล้วแล้ว ค่ะ อืม อีกเรื่องหนึ่งค่ะ หนูมีการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้หญิงคนอื่นอยู่เสมอเลย หนูพยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดจนหนูเริ่มเหนื่อย ไม่ว่าหนูจะซื้อเสื้อมาใหม่ ตั้งใจแต่งหน้าแต่งตัวสวยแค่ไหนก็ตามอะ แต่เวลาแบบเดินข้างเขาอะ
ครับ
คือเขาก็ไปมองคนอื่น
อืม
ทั้งที่ผู้ชายคนอื่นก็มองแฟนคุณอยู่
อืม
หนูเคยพูดแดกดันเขาประมาณนี้ด้วย แต่เขาก็แบบไม่ได้ฟังไม่ได้สนอะไรอะ หนูอยากได้แนวคิดที่แบบว่าไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
อืม
แล้วแบบภูมิใจในตัวเองสักทีหนึ่ง เพราะว่าก็อยากรักตัวเองได้จริง ๆ อะค่ะ
ถ้าเป็นพี่แล้วกันนะ ใครสักคนหนึ่งเดินกับพี่แล้วไม่ภูมิใจเนี่ย พี่คงเลิกอะพี่พูดตรงๆ เพราะพี่รู้สึกว่าอย่างพี่เนี่ย หลายๆคนก็เดินด้วยแล้วก็ภูมิใจอะนึกออกปะจะหาว่าพี่หลงตัวเองอีก แต่ว่าใครๆเดินกับพี่เขาก็ชมพี่กัน แล้วทำไมไอ้คนคนนี้มันถึงไม่ชม พี่ก็ต้องมาพิจารณาละเฮ้ยผิดที่ตัวพี่เปล่าวะหรือว่ามันผิดที่ตัวเขา
อืม
หรือว่าพี่ต้องพัฒนาตรงไหนเพิ่มหรือเปล่า
อืม
หรือว่าไม่ว่าพี่จะพัฒนาตรงไหนเขาก็ไม่เคยภูมิใจในตัวพี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะงั้นถ้าเกิดว่าใครเดินกับพี่แล้วแบบอาย หรือว่าไปมองคนอื่นเยอะๆจนทำให้พี่รู้สึกแบบด้อยค่าตัวเองอะพี่เลือกที่จะเดินออกมาดีกว่า
อืม
แล้วก็เชิญคุณไปหาคนที่ดีกว่าฉันได้เลย ฉันยินดี
แม้ว่าจะคบกันนานเหรอคะ?
แม้ว่าจะคบกันนานก็จบได้ครับ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่เรามีครับ ไม่ว่ากับแฟน กับเพื่อน กับใครก็แล้วแต่ครับ เราไม่ควรอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่ชอบตัวเอง นึกออกปะพี่รู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันบ่งบอกว่าเรารู้คุณค่าตัวเองขนาดไหน
ค่ะแล้ว
แล้วการที่กิฟเลือกที่จะรักตัวเอง โดยที่กิฟเลือกเอง ไม่ใช่ว่าเขาไปเลือกคนอื่นแล้วกิฟค่อยเลือกอันไหนดีกว่าอันนี้กิฟตัดสินใจเองได้เลย
อืม บางทีมันอาจจะผิดตั้งแต่ที่หนูเลือกที่จะคบเขาต่อตั้งแต่เกิดเรื่องแล้วล่ะค่ะ ถ้าหนูตัดตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
ตอนนี้หนูอาจจะแบบเป็นอีกคนหนึ่ง
ไม่หรอกครับ ถ้ากิฟไม่คบเขาต่อถึงจุดนี้ กิฟอาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรได้เท่านี้ก็ได้ ทุกๆประสบการณ์ในชีวิตนะครับ มันล้วนเป็นบทเรียนอะไรบางอย่าง ไม่ว่ามันจะแย่ มันจะเลวร้าย แต่ว่ามันก็ได้สอนเราอะครับ มันก็คือสีสันชีวิตอย่างหนึ่ง ชีวิตคนเรามีแต่ความสุขอย่างเดียว สมหวังอย่างเดียว มันก็คงไม่เรียกว่าชีวิตจริงไหม ชีวิตเรามันก็ต้องมีสมหวัง เศร้า ทุกข์ สุข อะไรกันไป เพื่อให้มันจะได้เรียกว่ามันคือชีวิตที่มันเป็นชีวิตจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไป คิดว่าถ้าวันนั้นถ้าวันนู้นอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปคิดครับคิดแค่ว่าณวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการที่เราเลือกที่จะเดินแบบนั้นแล้วอะไรที่มันทำให้เราไม่กลับไปผิดพลาดแบบเดิมอีกในอนาคตคิดแค่นี้
ค่ะ ค่ะ ก็คงต้องเด็ดขาดขอบคุณมาก
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากรู้เทคนิควิธีการทำให้คนที่เราไปวิ่งไล่ตามเขาอ้อนวอนเขาร้องขอเขาเนี่ยกลับมาวิ่งไล่ตามเราและเห็นคุณค่าเราคอร์ส Chase Me ช่วยคุณได้ครับคอร์สนี้จะบอกหมดเลยว่า เก้า รูปแบบความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเนี่ยไปวิ่งตามเขาแล้วทำยังไงให้เขากลับมาวิ่งตามเราเนี่ยมันต้องแก้ในแต่ละสถานการณ์ยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเลิกกับแฟนอยากให้เขากลับมาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยากให้เขาชัดเจนกับเราเราชอบเขาแต่เขาไม่สนใจเราเขามีมือที่สามทำไงให้เขากลับมารักเราเหมือนเดิมสิ่งพวกนี้ครับล้วนแก้ได้หมดในคอร์ส Chase Me ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับคุณสามารถแอดไลน์ที่เราแอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับถ้าเอาใครนะครับอยากจะปรึกษาความรักแบบนี้นะครับพบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัสเวลา สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับใครอยากโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้ครับห้ามพลาดครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ